ครับ อ่ะงั้นเรื่องตรงๆของอาจารย์เลยละกันพี่น้องถามว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยจัดโต๊ะจีนไหมครับ
เฮ้ยถามจริงเปล่าหรือแกล้งถาม
เปล่านี่มีพี่น้องถามมาจริงๆพี่น้องถามมาจริงๆนี่ครับ
ฮะ ขอดูสิ <laughs> เออนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยจัดโต๊ะจีนไหม คือ หวังว่าคนที่ถามเนี่ยคงไม่ใช่ ผู้รู้หรือคงจะเป็น
ชาวบ้าน
คนทั่วไป
อยากรู้
ที่ไม่รู้ หลักเกณฑ์หลักการของการจำแนก แยกแยะ บนพื้นฐานของศาสนา ว่าจะใช้หลักเกณฑ์หลักการอะไรจำจำแนก คือจริงๆเดี๋ยวก่อน เรื่องคำว่า โต๊ะจีนคือเราไม่อยากจะพูดเยอะแล้วอาจารย์อาจารย์อามีนเราอธิบายกันไปเยอะแล้วจะเข้าใจไม่เข้าใจจะไปเข้าใจคนละทางก็ถือว่าเราได้อธิบายไปแล้ว
ครับ
คือคำว่าโต๊ะจีนเนี่ยนะ มันมันไม่ได้หมายความว่ามันจะมีอาหารจีนนะ
ครับ
หรือคนกินคนเสิร์ฟต้องมาแต่งตัวเป็นเจ้าสัวอาซออะไรต้องไปใส่ชุดไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมวิธีการอะไรเลย
จุดจีน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่อาหารมงคลด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อาหารมงคลไม่ใช่อาหารพิธีกรรมวิธีการอะไรไม่ใช่
ครับ
แต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าโต๊ะจีนก็เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนไทยก็ปูเสื่อปูสาดนั่งกินข้าวกับหม้อดิน
ครับ
ใช่ไหม ก็นั่งกินกันจิ้มน้ำพริกกันอย่างนั้นแหละแต่ว่าถ้าเป็นประเพณีชาทางเหนือเขาก็จะมีไอ้โต๊ะเตี้ยๆขึ้นมาสัก
ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
หน่อยนึงพี่น้องก็ไม่เห็นผมก็มาทำท่าอย่างดีเลยเขาเรียกว่าขันโตกขันโตกมันก็คือ
ไอ้ที่เป็นโต๊ะไม้สั้นสารมา
อ่าจะเป็นจะเป็นไม้สานไม่สานก็แล้วแต่เหอะ ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ขันโตกมันก็คือมันจะเป็นถ้วยอ่ะเป็นถ้วยอ่ะเป็นถ้วยอาหารเป็นถ้วยเป็นถ้วยเป็นถ้วยที่วางอยู่ในโตกโตกมันก็คือสำรับสำรับที่ สูงขึ้นมา
คล้ายๆกับโต๊ะญี่ปุ่น
อ่านั่นแหละแล้วก็จะมีอาหารเป็นถ้วยเป็นถ้วยนั้นเขาเรียกขันโตกอ่าทางทางภาคกลางภาคอีสานก็ปูเสือปูสาด
ครับ
กินข้าวกันอย่างนั้นแต่ว่าพอมายุคคนจีนเข้ามาในบ้านในเมืองเขาก็นั่งกินกันบนโต๊ะบนโต๊ะอาหารก็ก็เลยเรียกว่าโต๊ะจีนเพราะงั้นกินอาหารบนโต๊ะก็คือ
ครับ ครับ โต๊ะจีน โต๊ะจีน
นั่งกินอาหารบนโต๊ะ
ครับ
มันไม่ใช่เป็นคำว่าโต๊ะจีนมันไม่ได้ไม่ได้แปลว่าอาหารจีนหรืออาหารที่เป็น พิธีกรรมเป็นอาหารอะไร
มงคล
มงคล หรือเป็นไม่ใช่เลยอย่าไปเข้าใจอย่าไปเข้าใจผิด
ครับ
เป็นชื่อที่บอกให้รู้ว่ากิน โต๊ะกลมมาแหละ จะเป็นโต๊ะกลมหรือจะเป็นโต๊ะยาวเอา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 ตามสะดวก ปัญหาก็คือว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยจัดโต๊ะจีนไหม เดี๋ยวก็จะมีคนถามอีกแล้วนบีกินเคยกินขันโตกไหม
ไม่เคย
เอ๊ะแล้วนบีเคยกินน้ำพริกกะปิไหม นบีเคยกินแกงส้มไหม เอ๊ะนบีอย่างนั้นไหมเอ๊ะนบีอย่างนี้ไหมล่ะ ถึงบอกว่าคนถามเนี่ยอาจจะ ไม่มีพื้นฐานข้อมูล หลักเกณฑ์หลักการทางศาสนาที่จะจำแนกแยกแยะ
ครับ
เพราะอันเนื่องมาจากไอ้เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องมุอามาลาต
ครับ
พอเป็นเรื่องมุอามาลาตแล้วทำไมอ่ะ เรื่องมุอามาลาตมันไม่ใช่ไปดูว่านบีทำยังไง อะมีตัวบทหลักฐานใช้ให้ทำยังไงไม่ใช่ เรื่องของมุอามาลาตมันต้องไปดูหลักฐานห้ามคือถ้าไม่มีหลักฐานห้ามเชิญ กินแกงส้มแกงไตปลา
ครับ
จะส้มใต้ส้มกลางส้มเหนืออะไรเอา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 เถอะ
ก็ได้แล้วแต่ ถ้าไม่มีหลักฐานห้าม
ถ้าไม่มีหลักฐานห้าม บอกงั้นอย่ามาถาม คำถามอย่างเงี้ยเป็นคำถามที่ ที่ไม่เข้าใจ
ครับ
แล้วผมเคยเคยพูดอย่างนี้ว่าเอออย่างอย่างแกงส้มเนี่ย ใครมาวินิจฉัยว่าแกงส้มฮาลาล
ไม่ต้องวินิจฉัยแล้วเพราะฮาลาล
เออ ต้องต้องวินิจฉัยไหมแล้วใครเป็นคนวินิจฉัยว่าแกงส้มฮาลาลแกงส้มแกงเผ็ดแกงเขียวหวานแกง มะกะหรี่แกงมัสมั่นกุรุมาอะไร อาหารการกินเปล่า
ไม่ต้อง
โดยพื้นฐานของมันฮาลาลแต่เดิมยกเว้นที่จะมี คำสั่งห้าม
ครับ
ถ้ามีคำสั่งห้ามโอเค แต่ถ้าไม่มีคำสั่งห้ามปัญหาก็คือที่มันปัญหาอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ถามมันมันมันเป็นปัญหาของการมองในมุมที่ แตกต่างกัน นะ
ครับ
เราก็ว่าข้อเท็จจริงเราทำอย่างนี้ไอ้เขาเข้าใจผิดไปไปเอาอย่างงู้นอย่างที่เขาเข้าใจเอามาวางอุกมก็ แต่มันไม่ไม่ไม่ใช่ที่จะไปถามหาหลักฐานใช้
ว่านบี นบีนี่หรือเปล่า
ก็เออท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกอย่างนี้มาแก้นะ มินอัมริดีนิกุมฟะอิลัยยะอะไรที่เป็นศาสนาของพวกเจ้านะมาเอาจากฉันไป เรื่องที่เป็นศาสนา เอาจากนบี
ครับ
เพราะงั้นมันก็ต้องไปดูว่ามีหลักฐานใช้ไหม เห็นไหม
ใช่
มีมีหลักฐานใช้คือถ้าเรื่องศาสนาเนี่ยอัลอัสลุฟิลอิบาดะตพื้นฐานรากฐานหลักเดิมของในเรื่องของศาสนานั้นก็คืออัตตะฮรีมห้ามไม่ใช้อย่าทำไม่ใช่คิดจะทำไอ้นู่นเองคิดจะประยุกต์คิดจะประดิษฐ์พิธีกรรมวิธีการอะไรกันขึ้นมาเองไม่ได้เรื่องศาสนาไม่ใช้อย่าทำเรื่องศาสนามันต้องมีรูปแบบต้นแบบ
ครับ
ต้นอย่างจากนบีและร่องรอยที่บรรดาซอฮาบะห์เขาถือปฏิบัติกันมา
ครับผม
เรื่องศาสนาต้องถามว่าใช้ไหมนบีทำไงมีสุนัตยังไงทำยังไงอะไรยังไงเห็นไหม
ใช่
แต่ถ้าเป็นเรื่องดุนยานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ามาแกนะมินอุมูริดุนยากุมอะไรที่เป็นเรื่องดุนยาของพวกเจ้าทำไม
ฟะชานุกุม
นบีก็บอกพวกมันเป็นหน้าที่ของพวกเจ้าทำให้มันดีขึ้นไป หรืออีกรายงานสำนวนรายงานอันตุมบิอาลัมมินนีพวกเจ้าทั้งหลายรู้ดีกว่าฉันมันทำไป
ครับ
เพราะงั้น ไอ้เรื่องของทางดุนยาเนี่ยว่าไป คุณจะกินข้าวกับเสื่อกระสาดคุณจะนั่งโต๊ะกิน
จะกินกับมือกินกับช้อนเชิญ
อ่าหรือ
หรือตะเกียบ
อ่าหรือหรืออะไร หรือจะขันโตกกินไปหรือจะ
แก้ว อ๋อ
อะไรว่าไปเถอะทำไมมีหลักฐานห้าม ไม่ใช่ไปดู เอออะไร หลักฐาน หลักฐานใช้ไปดูว่านบีทำยังไง มันยุ่งเลย
คือจะนั่งกินแบบไหนหรือว่าจะเป็นโต๊ะแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดใน ในนั้นน่ะมีของฮารามอยู่อันเนี้ยคือห้ามชัดเจน
อ่าใช่ใช่ใช่ถ้ามีส่วนผสมของฮารามก็มันคือฮาราม อืม
ครับ
เพราะงั้นพื้นฐานรากฐานเดิมๆของมันคือฮาลาล
ครับหรือพี่น้องอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปหาดูทาง
อืม
YouTube ได้อีกเช่นเดียวกันเพราะพูดไว้ร่วมสามชั่วโมง
อืม
ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องโต๊ะจีน
อืม อืม
ก็ให้ท่านพี่น้องไปฟัง
มันมีทั้งข้อเท็จจริงให้ดูด้วย ว่ามันเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยที่ผม เชิญฮัจญีอามีนจำปาทอง
ครับ
คนที่เขา คลุกอยู่ในวงการ ทำโต๊ะจีนน่ะนะเพราะว่าเขาบอกว่ายี่สิบกว่าปีที่เขาที่เขาทำมาแล้วก็ถามเขาว่าทำยังไง
ครับ
แล้วเวลาที่เขาดีลงานกับเราเนี่ยเขาทำยังไงอะไรยังไงมันมีมันมีข้อเท็จจริงของมันอยู่
ครับ
เอาข้อเท็จจริงของมันมาพิจารณาว่ามันทำยังไงอะไรไงมันไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องโอ้ยลี้ลับหาข้อเท็จจริงไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ใช่ ข้อเท็จจริงมันมีอยู่ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไหมล่ะข้อเท็จจริงที่เขาทำอย่างเงี้ยเอาไปพิจารณาสิเราจะได้รู้ว่าเออแล้วมันมันมันตรงกับตัวบทหลักฐานไหมมันฮาลาลหรือมันฮารอม
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องยากเลยไปทำเรื่องยากกันเป็นเรื่องง่าย
ไม่ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรื่องเรื่องง่ายให้เป็น
เรื่องยาก
เรื่องยากเออ
ครับ
อัพที่พูดกับคำ